Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
โหเยอะเลยนะครับประมาณ20นาทีเดี๋ยวมาสืบค้นหาข้อมูลกันดีไหม เดี๋ยวไปฝึกปฏิบัติกัน คุณครูจะสาธิตให้นักเรียนนั้นได้ดูกันก่อนนะครับเกี่ยวกับการสืบค้นหาข้อมูล ในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับเวลาที่นักเรียนเปิดเข้าสู่หน้าจอเดสก์ท็อปในลักษณะแบบนี้นะครับโปรแกรมอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะลูกการเข้าสู่โปรแกรมมันมีเยอะ ซึ่งโปรแกรม Internet Explorer ก็เป็นอีกหนึ่ง ระบบนะอีกหนึ่งโปรแกรมที่มีไว้สำหรับในการ search หรือเข้าสู่อินเทอร์เน็ตอ่ะใครบอกคุณครูได้บ้างว่านอกจาก Internet Explorer มีอย่างอื่นอีกไหม มีคนเก่งเราตอบมา Firefox อย่างอื่นอีกไหม เก่งมาก Opera มีอื่นอีกไหมครับ อะไรโคมนะ Google Chrome Google Chrome ก็ได้นะครับนี่สามารถที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ในกรณีวันนี้นะครับคุณครูจะเข้าสู่เว็บไซต์โดยการที่เข้าไปทาง Internet Explorer ตรงนี้เป็นเพียงแค่โปรแกรมนะครับเป็นแค่โปรแกรมที่เข้าสู่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นไม่ใช่ว่าเอ๊ะไม่มีเลยเนี่ยทำไมมันไม่มีไอ Internet Explorer นี้อยู่ ซึ่งบางเครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ใช้นะครับอาจจะไม่ใช้อาจจะไปใช้ Firefox ใช่ไหม อาจจะไปใช้ Google Chrome ก็ได้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะคุ้นนะครับเราจะคุ้นเคยคุ้นชินกันกับโปรแกรม Internet Explorer ตัวนี้นะครับ Firefox ก็ดีนะครับถ้านักเรียนต้องการที่จะโหลดอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นในส่วนของสื่อการเรียนการสอนหรืออาจจะเป็นในส่วนของ คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ Firefox ลูกโหลดไว นะครับโหลดไวกว่า Internet Explorer อันนี้แนะนำไว้นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับเห็นไหม นี่เป็นอินเทอร์เน็ตที่ล็อกเอาไว้ใน สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในการจะใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างโรงเรียนของเรา นะอย่างโรงเรียนของเราก็จะมีการ ให้ลงชื่ออีเมลสมัครเข้ามาแล้วถึงจะได้ในส่วนของ ID Password ไปนะครับสำหรับคุณครูแล้วก็นักเรียนด้วยทีนี้คุณครูจะใส่ชื่อลงไป รวมถึง Password นะครับ บางครั้งเวลาที่นักเรียนเข้าไปใช้งานที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวลองเข้าใหม่ ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวครูปิดตรงนี้นิดนึงก่อนเดี๋ยวเข้าใหม่เลย คุณครูใช้ชื่อคุณครูสุนทรีมานะครับ ตรงนี้ก็จะต้องสมัครเข้าไปก่อน สมัครเข้าไปเพื่อที่จะ ใช้เกี่ยวกับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าสู่เครื่องนี้ แล้วเราก็พักไว้นะครับแล้วก็เข้าใหม่ ได้แล้ว นี่โปรแกรมอะไรครับ Google นะครับ Google ประเทศไทยแหมเสียดายวันนี้นะครับ Google ไม่ได้มี อะไรที่สำคัญนะครับนักเรียนเคยสังเกตไหมว่า Google เนี่ย ถ้าบางวันนะครับวันดีคืนดีก็จะมีภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะครับไปตามวันนั้นที่มีความสำคัญอะไรกันบ้างนักเรียนเคยเข้าไปดูมั้งไหม ล่าสุดเลยรู้สึกจะเป็นแพ็กแมนที่คุณครูเคยเห็นไม่ใช่ล่าสุดนานและแพ็กแมนนะเราสามารถเล่นเกมตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็อาจจะมีในส่วนของหุ่นยนต์นะครับทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ เนื่องจากว่าคุณครูนั้นสอนวงโยธวาทิตด้วยนะครับคุณครูจะ search เกี่ยวกับวงโยธวาทิตให้ดู ก่อนอื่นคุณครูจะพิมพ์คำว่าดนตรีก่อนนะครับถ้าดนตรีเนี่ยจะได้อะไรขึ้นมาบ้างนี่ เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างแรกเลยอะไรเอ่ย วิกิพีเดียเห็นไหมครับวิกิพีเดียนี่มีเป็นเว็บไซต์ที่มีความสำคัญสำหรับนักเรียนมากซึ่งเป็นเว็บไซต์น้องใหม่นะครับนักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยได้เข้าไปใช้งานตรงนี้ซึ่งเมืองนอกนั้นมีมานานแล้วเกี่ยวกับวิกิพีเดีย นะครับ เข้าไปดูซิ ตรงนี้เป็นดนตรีนะครับดนตรีอะไร ดนตรีทุกๆอย่างนะครับเกี่ยวกับวิกิพีเดีย เห็นไหมกลุ่มดนตรีสัญชาติไทย นักร้อง สากลคลาสสิกทำนองเพลงทฤษฎีดนตรีดนตรีบำบัด การแต่งเพลงดนตรี extreme นะครับนักเรียนรู้จักดนตรีบำบัดไหม เวลาที่เรามีความเครียดนะครับเราก็หาดนตรีที่มีเสียงน้ำไหลเคยได้ยินไหมเสียงน้ำไหลเสียงนกร้อง นี่แหละเวลาที่เราเครียดมากๆเสียงธรรมชาติอาจจะเป็นในส่วนของดนตรีที่มี เครื่องดนตรีชิ้นเดียวบรรเลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ เมื่อสักครู่นี้คุณครู search คำว่าดนตรีสากลคำว่าดนตรีอย่างเดียว อันนี้เป็นดนตรีที่ขึ้นมาแบบรวมไหมครับ รวมเลยแต่ทีนี้คุณครูจะ เฉพาะเข้าไปนิดนึง นะครับจะใส่เฉพาะเข้าไป ดนตรี วง เห็นไหมมีทั้ง วงเครื่องสายวงปี่พาทย์วงแจ๊ส วงโยธวาเห็นไหมตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้นักเรียนเห็นเลย วงดุริยางค์ วงเทอร์โบมีวงเทอร์โบด้วย วงกางเกงอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วเอาวงโยธวาทิต ดนตรีวงโยธวาทิตนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับอะไรลูกเว็บไซต์ใช่ไหมถ้าเราต้องการที่จะ search เกี่ยวกับรูปภาพล่ะทำได้ไหม รูปภาพเราก็ต้องไปกดเลือกที่รูปภาพด้านข้างใช่ไหมครับ รูปภาพตรงนี้ คลิกเข้าไปรูปภาพเห็นไหมก็จะมีในส่วนของ รูปวงโยธวาทิตขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยไหมครับ เป็นวงโยธวาทิต หรือแล้วก็มีในส่วนของเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงโยธวาทิตเห็นไหมนี่คือการแข่งขัน Thailand International Marching Band 2010 นะครับ อันนี้อาจจะเป็นในส่วนของโรงเรียนต่างๆอันนี้วงเป็นวงโยธวาทิตเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงโน้ตเพลงก็จะขึ้นมาเครื่องดนตรีต่างๆนะครับที่นักเรียนต้องการก็จะขึ้นมาเห็นไหม อันนี้ตระกูลของแซกใช่ไหมครับ อันนี้แซกอะไร โซปราโนนี่ล่ะ อัลโต้เนี่ยเทนเนอร์แล้วก็บาริโทนแซกนะครับก็จะให้เสียงที่ต่างกัน ลืมตัวเป็นวิชาอะไรเนี่ย วิชาคอมพิวเตอร์นะไม่ใช่วิชาดนตรีตายแล้ว ลืมตัวนะครับ นี่อะไรเอ่ย ทรอมโบนนะครับแม่ทำเป็ดมาอันนี้ กองชุดเก่งมากนี่ล่ะ อันนี้ฉาบตระกูลฉาบ นะครับฉาบชุด นี่อันนี้อะไร กองแต๊กหรือ snare นั่นเองวงโยธวาทิตเห็นไหมครับ หรือเราอาจจะ search ระบุว่าวงดนตรีไทยวงดนตรีไทยก็มีอีกเยอะเกี่ยวกับวงมโหรีวงเครื่องสาย โอ้เยอะแยะมากมายนะครับดูวงมโหรีนี่ก็จะระบุว่า วงดนตรี ที่เกี่ยวกับวงมโหรีใช้เครื่องดนตรีอะไรกันบ้างนะครับเห็นไหมครับเยอะแยะมากมาย เห็นไหม วงเล็กวงเครื่องครู่วงมโหรีเครื่องใหญ่ก็จะบอกว่า วงนั้นๆมีประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างนั่นเอง เห็นไหมครับ นี่คือการ search แบบรูปภาพ วงมโหรีที่เป็นในส่วนของ อันนี้ไม่เอา วิกิพีเดียนะครับ เชื่อไหมคุณครูต้องระวังมากเลยนะกลัวมีรูปอะไรที่มันไม่เหมาะสมขึ้นมาเหมือนกันนะครับต้องเข้าเว็บไซต์ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย นะครับเห็นไหมนี่คือ วงมโหรีโบราณเครื่อง6นะครับ1 2 3 4 5 6เห็นไหมเราสามารถที่จะเข้าไปสืบค้นหาได้ เอาอย่างนี้ดีกว่านักเรียนอยากทราบอะไรลูก อยากทราบอะไรเดี๋ยวคุณครู search ให้ นะครับ อยากทราบอะไรเอ่ย อะไรนะบุมแซด ไม่เกี่ยวนะบุมแซดนะ อะไรเอ่ยอยากทราบอะไรครับ มาหนึ่งคนดีกว่ามาหนึ่งคนมา ชยุทธมาชยุทธอยากทราบอะไรมา search ให้เพื่อนๆดูซิ เอาเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต ไหน search ให้เพื่อนๆได้ดูชยุทธ นี่ รู้สึกจะพิมพ์ผิดหรือเปล่า ไหนหาที่มีไหมเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต เพราะว่าชยุทธนั้นก็ เล่นอะไรลูก เป่าฟลุตด้วย ทั้งหมด ใส่คำว่าทั้งหมดดูเหมือนเดิมไหมดูสิ เหมือนเดิมมีรูปสาวสวยขึ้นมานะครับ อันนี้ชุดวงโยธวาทิตเห็นไหมครับชุด นี่ทั้งวงเห็นไหมทั้งวง อันนี้วงเมืองนอกนะครับ เห็นไหม เห็นไหมรวมถึงเกี่ยวกับการ search ที่เป็นลักษณะของภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ไม่เอาดีกว่าเสี่ยงเกินไปนะครับ เสี่ยงเกินไปเดี๋ยวไปเจอเว็บไซต์อื่นที่ไม่เหมาะสม อย่างอื่นมีอีกไหมมีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ วงออเคสตราได้ เดี๋ยวครู search ให้นะครับ มาแล้ว เพียงแค่เขียนว่าวงอขึ้นมาแล้วลูกเห็นไหมวงออกัสวงอินดี้วงออเคสตราวงอารีนาวงอรรถรสโอ้เยอะแยะมากมายเราก็เลือกเอาเฉพาะ สิ่งที่เราสนใจก็คือ วงออเคสตรานั่นเอง นะครับนี่เห็นไหมวงออเคสตรา ดูรูปดูรูปดูภาพเห็นไหม วงออเคสตรา นะครับ นี่เกี่ยวกับวงออเคสตราทั้งหมดเลยเกี่ยวกับรูปภาพวงออเคสตรานะครับ เห็นไหมก็จะมีในส่วนของ คทากรใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องสายต่างๆอย่างอื่นมีอีกไหมครับอยากทราบอะไรอีกไหม อะไรเอ่ย วงโหมโรงมีนักดนตรีไทยเราอยากจะ เห็นภาพวงโหมโรง วงโหมโรง วงโหมโรงมีด้วยเหรอลูก ไม่เป็นไรลองดู โหมโรงทำไมมีนักฟุตบอลขึ้นมา <laughs> เห็นไหมมีนักฟุตบอลขึ้นมาด้วยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ระบุเฉพาะเจาะจงลงไปมากๆเนี่ยบางครั้งวงโหมโรงเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นวง ที่เป็นวงเฉพาะ วงโหมโรงอาจจะเป็นวงดนตรีมโหรีก็ได้ใช่ไหม อาจจะเป็นวงเกี่ยวกับวงอย่างอื่นที่มีชื่อวงปี่พาทย์วงปี่พาทย์มอญอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับแต่ก็จะมีในส่วนที่เกี่ยวข้องกันกับ ดนตรีไทยก็กันขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันไหมครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องก็จะมีขึ้นมาเช่นเดียวกัน ไหมครับเห็นไหม วงกอไผ่นะครับวงโหมโรง วงแจ๊สได้วงแจ๊ส อย่างอื่นก็ได้นะลูกอย่างอื่นที่นักเรียนอยากจะทราบ ถ้าวงแจ๊สอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ต้องอาจจะระบุว่าวงดนตรีแจ๊สนะครับ วงดงบังชิงกิขึ้นมา พิมพ์ผิด วงดนตรีแจ๊สนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมวงแจ๊สนี่วง แจ๊สยุคแรกนี่คือวงนิวออร์ลีนนะครับที่ เพิ่งเดินทางมาเปิดการแสดง ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรารับชมนะครับ นี่เกี่ยวกับวงแจ๊สนะครับเยอะแยะมากมาย นี่ small jazz band เห็นไหมประกอบด้วยอะไรบ้าง มีแซก ทรัมเป็ตใช่ไหมครับเปียโน กลอง แล้วก็อันนี้อะไรทราบไหมนี่ double bass นะครับ double bass ที่ใช้ดีดนะครับแล้วก็มีในส่วนของกีตาร์อีกด้วย โอ้โหรู้สึกจะมีแต่นักดนตรีที่อยากจะทราบคนอื่นมีอีกไหม ทราบอะไรอีกไหมครับข้างหลัง อยากทราบอย่างอื่นอีกไหมครับ อ๋อรูปแมวที่คุณครูได้บอกให้ฟังใช่ไหมรูปแมว เอาเปรียบเทียบเกี่ยวกับ cat CAT กับ แมวภาษาไทยก่อนโอเค ได้เลย จะเสี่ยงไปไหม เดี๋ยวคุณครูขอแคปภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ มาแล้วแมว แมวที่ใช้ภาษาไทยเขียนเห็นไหม สวยไหมครับแมว นี่ อันนี้บ้านครูบ้านครู บ้านครูไม่มี อันนี้ก็บ้านครูเหมือนกันไม่มี ไหนไหนอ๋อนี่ นี่ใส่หมวกกันน็อกลูก หมวกกันน็อก เห็นไหมแมวเปอร์เซียแมวก็จะบ่งบอกแยกประเภทออกไปแมวน่ารักแมวเปอร์เซียลูกแมวแมวไทยการ์ตูนแมวแมวน้อยก็จะระบุออกไปทีนี้แมว ใช้ภาษาอังกฤษบ้างดูซิจะแตกต่างไหม ครูขออนุญาตแคปภาพไปก่อน มาแล้ว แตกต่างไหม ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับเห็นไหม เขาจะถ่ายเหมือนกับถ่ายในสตูดิโอเห็นไหมครับถ่ายในสตูดิโอ นี่ อันนี้แมวเปียกเพราะตกน้ำ อ๋อเขาเรียกแมวน้ำ คิดได้ยังไงนะครับเห็นไหมรูปแมวก็จะแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นไหมแห่ เห็นไหมครับ เขาก็จะระบุมาอีกว่าเป็น cat ไหมครับเป็น cat wallpaper เห็นไหมถ้าใครต้องการ wallpaper funny cat fat cat cat dog ก็ว่าไป เดี๋ยวคุณครูลองเข้าที่ cat wallpaper ให้ดูนะครับ นี่เป็น cat wallpaper นะครับ เห็นไหม ก็จะสวยงามเราสามารถที่จะนำไปประกอบการเรียนการสอนได้นะครับ นี่แมวเล่นดนตรี นี่ นี่ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นส่วนของ wallpaper นั่นเอง แม่ดูตาสิ เห็นไหม มีอย่างอื่นอีกไหมครับ อะไรนะ สแต็กกีฬาสแต็กได้เลยครับได้เลย อยากจะดูภาพเคลื่อนไหวไหม ได้ เดี๋ยวคุณครู ขออนุญาตแคปภาพนี้ให้ก่อนนะครับ กีฬาสแต็กนะครับ S มาแล้ว เห็นไหมการแข่งขันกีฬาสแต็กนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ ทางหัวหินของเราก็มีการจัดแข่งขันกีฬานี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ไปแล้ว ไหมไม่เกินประถมแน่นอนนะครับ โอ้โห 9.75 วินาที นะครับนี่คือเว็บไซต์ของ YouTube นะครับเว็บไซต์ YouTube เว็บไซต์ YouTube เห็นไหมไวไหมไวไหม นักเรียนก็สามารถที่จะใช้กีฬานี้ในการ ฝึกสมาธิได้อีกด้วยนะครับ หล่นหล่นไม่เป็นไรหล่น เรียบร้อย แคปภาพไว้ก่อนนะครับ ดูยังมีอย่างอื่นเอาอยากดูเมืองนอกเขาเล่นไหมลูก เอาเมืองนอก อันนี้ไม่เมืองนอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูหาก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับเว็บไซต์ของเมืองนอก มาแล้ว เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เห็นไหมสแต็กเมืองนอก ดู ไหวไหมไหวไหม ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ เรียบร้อยนะเวลาหมดพอดีนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการ Search Engine นะครับ เว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์นะครับมีทั้งดีและมีทั้งโทษฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเลือกที่จะเข้าไปดูเว็บไซต์ต่างๆเลือกให้เหมาะสมกับ วัยของนักเรียนนะครับไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้เข้าไปดูแต่ให้เข้าไปดูในเว็บที่เหมาะสมกับช่วงอายุของเราวัยของเราเป็นนักเรียนก็ต้องหาเกี่ยวกับความรู้นะครับใส่ตัวเอง แต่ถ้านักเรียนโตขึ้นไปไม่มีใครห้ามที่นักเรียนจะเข้าสู่เว็บอะไรเว็บที่เป็นอย่างไรขอให้ดูวัยเป็นหลักนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ